ครับสวัสดีครับ ก็มีข้อแนะนำนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปของเครื่องยนต์นะครับ4จังหวะในตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของเพลาลูกเบี้ยว เดี่ยวนะครับ Single Overhead Camshaft นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเพลาลูกเบี้ยวนะครับ นะหรือแปลตามภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Camshaft นะครับ นะมีส่วนประกอบในส่วนของกระเดื่องกดวาล์ว นะตัวนี้แกนปรับตั้งวาล์วนะครับ ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ ซูมใกล้ๆนะครับ มันก็ต้องมีน็อตล็อกอยู่ตรงนี้ ส่วนที่สึกหรอบ่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้มันกระแทก ซึ่งในการปรับตั้งแต่ละครั้งมันจำเป็นต้องดู ลักษณะตัวนี้ให้โฟกัสนิดหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นมาดูอีกด้านหนึ่งเป็นลักษณะนี้ ก็จะมีการสึกหรอพอสมควรนะครับ อันนี้อะไรหมายถึงว่าชิ้นส่วนเก่าที่ เครื่องยนต์ปลดระวางนะครับของ Toyota ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน อย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่างน้อย สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าเพลาลูกเบี้ยวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ยี่ห้อที่ของ แต่ละค่ายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่านิสสันมาสด้าโตโยต้าอีซู ก็จะออกแบบมีความแตกต่างด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ก็จะ ออกแบบให้มันมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแบบรุ่นเก่า ครับ อย่างน้อยก็นี่เป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าน้ำมันแห้ง หรือการหล่อลื่น การทำงานของ เครื่องยนต์ไม่มีประสิทธิภาพ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ในการเปิดและปิดวาล์ว การทำงานของเครื่องยนต์นะครับ วาล์วเปิดสนิทวาล์วปิดไม่สนิท เพราะว่ามันสัมพันธ์ในส่วนของ ชุดพวกนี้นะครับ เนี่ยส่วนประกอบของฝาสูบมันมีอะไร เราไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับพออธิบายไปแล้วมันก็จะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะครับ ก็ฝากไว้เพื่อให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์ ให้มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างน้อย ไม่ให้เป็นการเสียทรัพย์นะเสียเงินเสียทองได้อย่างดีนะครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย อย่างเช่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับ บางครั้งก็ต้องเสียเงินประมาณ ไม่เกิน1,000 2,000ประมาณนี้ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เครื่องยนต์มันมีหลากหลายนะครับ หลากยี่ห้อรถเล็กรถใหญ่ เราก็สละ ทรัพย์สินในส่วนนี้ไปในระยะเวลาที่สมควรนะครับ อย่างน้อยก็ยืดอายุการใช้งานได้นะ ดีกว่าไปผ่าเครื่องชำแหละออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็แทบจะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นะ อย่างน้อยก็ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับรักษาเครื่องยนต์กลไกพวกนี้นะช่างยนต์เราก็จะเป็นต้องนำเสนอแล้วก็ให้ความสำคัญ กับพวกนี้ นำไปพิจารณาแล้วก็ ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเราจะมีพฤติกรรมการใช้รถยังไงนะครับดูแลยังไงให้มันยืดอายุการใช้งาน5ปี10ปีรถไม่มีปัญหาเลย เช็คและตรวจสอบตามระยะนะตามสมควรที่เราควรจะทำ ก็ถือว่า ทำหน้าที่ของ คนใช้รถนะใช้เครื่องยนต์ที่ดีแล้วนะครับใช้ถนนปลอดภัยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ